อพาร์ตเมนต์ในใจกลางเมืองเซี่ยงไฮ้ขนาด 93 ตารางเมตร ราคา 19,500 หยวน หรือว่าประมาณเดือนละ 97,500 บาทเนี่ย หน้าตาเป็นยังไงวันนี้มาดูกันนะคะ ห้องที่มาดูในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องที่ค่อนข้างกว้างค่ะ จะเป็นห้องที่เป็น 1 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีเครื่องซักผ้าในคอนโดด้วยค่ะ ซึ่งห้องน้ำนะคะก็จะเป็นแบบกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ปกติแล้วนะคะ ราคานี้ไซส์นี้ก็คือค่อนข้างโอเคแล้วนะคะ อยู่ใจกลางเมืองเซี่ยงไฮ้เลยค่ะ เตียงใหญ่เป็นพิเศษนะคะ แล้วก็วิวเนี่ยก็จะเป็นวิวเมืองนะคะ พอข้างในเปิดตื่นเช้ามานะคะ ก็จะสามารถดูวิวเมืองได้เลยค่ะ อยากจะบอกว่าห้องนี้เนี่ยก็คือว่านักเรียนต่างชาติสามารถมาอยู่ได้นะคะ สภาพห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์อยู่ครบนะคะ ก็คือสามารถลากกระเป๋ามาได้เลยค่ะ ทีวีก็คือใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ แล้วก็ห้องครัวจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เขาบอกว่าราคานี้เนี่ยแถมจานแถมกระทะแถมอะไรมาให้ฟรีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือว่าทุกคนคิดว่าคุ้มไหมนะคะ แล้วก็บริการของเขานะคะ เขาจะมีบริการการเอาแพ็กเกจมา สมมุติว่าเราสั่งของออนไลน์เนี่ย เราไม่อยากจะเข้าลงไปข้างล่างแล้วก็มาเอาเองใช่ไหมเขาก็จะมีรปภนะคะ ส่งของมาที่หน้าประตูทุกเช้านะคะ แล้วก็เขาจะมีที่ส่วนกลางค่อนข้างใหญ่นะคะ ช่วงซัมเมอร์เนี่ยก็สามารถมานั่งตากแดด มาย่างบาร์บีคิวได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องที่สามารถใช้ได้ทุกคนนะคะ เวลาที่มีเพื่อนมาเยอะๆเนี่ยก็สามารถมาได้ค่ะ นอกจากห้องนั่งเล่นแล้วนะคะ เขาก็จะยังมีห้องออกกำลังกายด้วยนะคะ ที่คนมาเช่าอยู่เนี่ยก็สามารถออกกำลังกายได้ค่ะ แล้วแต่คนเลยนะคะ คิดว่าเครื่องมือมันพร้อมหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามีลู่วิ่งนะคะ แล้วก็มีพวก rack มีพวกทุกอย่างดัมเบลแต่ละอย่างมาครบหมดนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ ก็คือทุกคนมาดูเองนะคะ พี่ไม่แน่ใจว่าทุกคนเล่นฟิตเนสกันยังไงนะคะ แต่ว่าพี่ว่าค่อนข้างครบนะคะ ห้องต่อมานะคะ จะเป็นห้องที่ราคาเบาลงนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 11,000 หยวนนะคะ หรือประมาณ 55,000 บาทค่ะ 49 ตารางเมตร มีห้องน้ำค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็มีห้องนั่งเล่นค่ะ แล้วก็จะเป็นสไตล์แบบ loft นะคะ ก็คือสามารถเดินบันไดขึ้นไปได้นะคะนี่ว่าอันนี้อยู่คนเดียวค่อนข้างสบายนะคะ ห้องเมื่อกี้ก็คืออยู่ 2 คนค่อนข้างสบาย อันนี้อยู่คนเดียวก็คือสบายเลยค่ะ แล้วก็มีห้องว่างๆแบบนี้เพื่อจะให้เราเก็บของได้ ถ้าสมมติว่ามีอะไรที่เราแบบไม่อยากใช้หรือใช้ไม่บ่อยนะคะ ก็คือสามารถเก็บมาไว้ที่นี่ได้นะคะ วิวก็จะเป็นวิวประมาณนี้ค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ มันก็จะเป็นห้องนอนค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ เตียงค่อนข้างใหญ่ค่ะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้เราแยกด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะมีโต๊ะที่นั่งวางได้อีกด้วยนะคะ อย่างที่ค่อนข้างประทับใจนะคะคือทางเดินค่ะ สวยมาก ที่ 3 นะคะจะอยู่ที่ 13,000 หยวนนะคะ หรือประมาณ 15,000 บาทนะคะ 65 ตารางเมตรค่ะ อันนี้ก็จะมีเครื่องซักผ้านะคะ ห้องเมื่อกี้ไม่มีเครื่องซักผ้าในห้องนะคะ ห้องน้ำก็กว้างเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ loft เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีแบบเนี่ยกระจก เวลาก่อนออกจากบ้านก็คือเช็คดูหน้าตัวเองได้นะคะ แล้วก็มีโซฟา แล้วก็ห้องนอนนะคะ ก็จะอยู่ข้างบนเหมือนกับห้องเมื่อกี้เลยค่ะ เดินขึ้นไปนะคะ ก็สามารถดูห้องได้เลย ก็คือเตียงค่อนข้างกว้างนะคะ นี่ก็คือแล้วแต่เราเลยว่าเราจะชอบแบบสไตล์แบบไหนนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะทำงานให้เราอีกโต๊ะหนึ่งค่ะสำหรับนักเรียนที่ไม่มีเครื่องซักผ้าในห้องนะคะ เขาก็จะมีเครื่องซักผ้าที่ใช้ส่วนรวมได้ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ แล้วก็มีห้องครัวค่อนข้างใหญ่เลยสำหรับคนที่อยากจะทำอาหารแบบจัดหนักค่ะ ก็สามารถมาดูได้เลยสำหรับใครที่นั่งเบื่อๆในห้องนะคะ ก็สามารถที่จะมาใช้พื้นที่ข้างนอกได้ เพื่อที่จะผ่อนคลายนะคะ แล้วก็เขาจะมีโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากจะดูหนังในจอใหญ่ๆเลยนะคะ ก็มาดูได้นะคะ